ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีชวดในเดือนสิงหาคม เป็นการทำนายโดยภาพรวม ในเดือนนี้ วาสนาได้ไพ่พระแม่ธรณี คุณจะมีสติปัญญา ความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว กล้าหาญอดทน วิริยะอุตสาหะมาเต็ม สามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหา และเดินสู่เส้นชัยที่วางไว้ได้อย่างดี มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์มรดก อสังหาริมทรัพย์ ที่ดินสิ่งปลูกสร้าง รวมถึงการซื้อขายบ้านและที่ดิน แล้วก็การ โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยแต่จะเป็นไปในทางที่ดีขึ้น ดวงคนปีชวดในเดือนนี้ถือว่าเลิศมาก เงินทองบ้านช่องบทสรุปคือได้ไพ่ที่มีความหมายดีๆทั้งนั้นเลย ไพ่พระพิฆเนศทรงหนู หมายถึงการเริ่มต้น อะไรใหม่ๆที่ประสบความสำเร็จ ไพ่พระพิฆเนศราชาโชค ก็เป็นดวงเกี่ยวกับทรัพย์สินของพระราชาได้มาแบบปาฏิหาริย์ไม่ซื้อไม่หาก็ได้มาเอง ซึ่งถือว่าเป็นดวงที่ดีเลิศเฉิดฉายมาก ดวงการงานได้ไพ่พระแม่ลักษมี เป็นไพ่จักรพรรดินี การงานจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง เป็นที่ยอมรับ คือนอกจาก จะให้ความ สำเร็จในเรื่องของการงานแล้วเนี่ยก็ ยังเด่นในเรื่องของโชคลาภและทรัพย์สินเงินทองอีกด้วย งานเกี่ยวกับศิลปะ ดนตรี บันเทิง ความสวยความงามจะโดดเด่นมาก มีคนรักใคร่เมตตาเกื้อกูลอุปถัมภ์โดยเฉพาะท่านที่เป็นสุภาพสตรี จะมีดวงคุณหญิงคุณนาย มีวาสนาบารมีที่ดีมาก ดวงการเงิน หาเงินค่อนข้างง่าย มีรายได้หลายทาง มีเกณฑ์ได้เลี้ยงฉลองความสำเร็จในด้านต่างๆ ทั้งการงาน บ้านช่อง ทรัพย์สินเงินทอง ซึ่ง ถือว่าดีมาก มีเกณฑ์ไปร่วมงานมงคล งานเลี้ยงสังสรรค์ รื่นเริงสนุกสนาน ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายในบางครั้งเท่านั้น โดยส่วนตัวแล้ว ตัวคุณเนี่ยไม่ลำบากอะไร แต่ก็จะมี เกี่ยวกับญาติสนิทมิตรสหายหรือพี่น้องที่มีปัญหามาให้คุณช่วยเหลือ และคุณก็เป็นคนที่ใจบุญขี้สงสารก็ช่วยเหลืออยู่เสมอ ดวงความรัก คนโสด สถานะไม่ชัดเจน มีคนคุย หรือแอบชอบใคร ในช่วงนี้ คุณมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ การดูแลพ่อแม่พี่น้องครอบครัว ซึ่ง เป็นภาระที่ค่อนข้างหนักอยู่ทำให้การตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ของคุณเนี่ย ในช่วงนี้ดูจะเป็นเรื่องยาก ก็ต้องรอให้มีความพร้อมและช่วงเวลาที่เหมาะสม คนมีคู่ อาจจะถูกจับตามอง ถูกจ้องจับผิด จากคนที่สูงกว่าทำให้ รู้สึกอึดอัด แต่คุณก็รู้จักการวางตัวอดทนและทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี ซึ่งก็ส่งผลดีกับตัวคุณ ความรักก็มั่นคงดี ดูแลเอาใจใส่ทั้งฝ่ายของตัวเอง และฝ่ายตรงข้ามได้ดี ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์และความใจร้อน คือในช่วงนี้อย่าหัวร้อนจะไม่ส่งผลดีกับเรื่องของความรัก ถ้ารู้จักใจเย็นๆมีสติให้มากๆ ก็จะมีความสุข เพราะ ในพื้นดวงแล้วเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความสุข ความสมหวังในทุกๆด้านนะ หลายๆด้านเลย จะมีปัญหาก็เกี่ยวกับ ความไม่สบายใจที่มาจากญาติมิตรพี่น้อง เพื่อนสนิทมิตรสหาย ก็ไม่เกี่ยวข้องกับความรักของคุณน่ะ คุณก็แยกแยะ อย่าเอามาปะปนกันกับเรื่องของความรักและเรื่องในครอบครัว อารมณ์ของคุณในตอนนี้จะค่อนข้างวิตกกังวลขี้เบื่อ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ให้ปรับเรื่องของความคิดและอารมณ์ของตัวเอง ไม่แกว่งไปตามสถานการณ์ ควรมีสติเยอะๆ ใจเย็นเข้าไว้ จะมีความสุขมาก ดวงสุขภาพเกี่ยวกับความเครียด ความดันไมเกรน แล้วก็เรื่องของอารมณ์โมโห ความโกรธ ขอให้ชาววันพุธ โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ขอขอบคุณที่รับชมรับฟัง รบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ